สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรักมหัฒนะ เจ้าหน้าที่ประสานการจ้างงานของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้จะพาลงเยี่ยมโครงการน้ำพริกน้องนารานะคะ จะเป็นน้ำพริกแจ่วบองและน้ำพริกปลาย่างนะคะ วันนี้ก็จะพาลงมาเยี่ยมโครงการเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กำลัง อ๋อกำลังทำตามออเดอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ วันนี้ทำกี่กิโลคะ
ออเดอร์สิบโลค่ะ แต่เครื่องปั่นมันยังไม่มาเลยทำวันละสามโลค่ะ
ครั้งละใช่ไหมคะ
ข้างละสามโล
ครั้งละสามกิโลเนาะ
ค่ะ
อ่าส่วนในในส่วนผสมสามกิโลนี่ใช้วัตถุดิบตามที่เตรียมไว้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ มีลูกค้าสั่งถึงทำ
มีลูกค้าสั่งค่ะ
สั่งทุกวันเลยไหมคะ
ค่ะแต่เราไม่มีเครื่องปั่นยังไม่มาก็เลยทำวันเว้นวันมาทำไม่ทันค่ะ
สั่งทุกวันเลยนะ อ๋อ ก็ตกลงเดือนหนึ่งก็ได้หลายสิบกิโลอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นโครงการน้ำพริกน้องนารานะคะผู้ใช้สิทธิ์ ผู้ใช้สิทธิ์ เป็นนางอุบลรัตน์พรจันทร์นะคะ ใช้สิทธิ์แทนนายสมพิศพรจันทร์ค่ะ คุณลุงสมพิศ จะเป็นคนพิการทางการได้ยินหูตึงนะคะ จะหูตึงก็มีภรรยาที่เป็นผู้ดูแล จะเป็น คุณปู่คุณย่า ของน้องนารานะคะที่ใช้ เวลาว่างหลังจากหลานไปโรงเรียนก็จะทำเป็นอาชีพเสริมอยู่แล้วนะคะหลังเกษียณค่ะเป็นอาชีพที่ทำหลังเกษียณแล้วก็ก่อนเกษียณก็เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ค่ะ
แต่พอเกษียณมาคุณลุงจะทำงานบริษัทเอกชนเนาะพอเกษียณมาก็มาทำน้ำพริกช่วยภรรยาบริษัท ที่
ค่ะ
ที่จะสนับสนุนให้ทุนเรามาเป็นบริษัท ครูเกอร์ เวนทิเลชั่น อินดัสทรี จากเอเชียจำกัดนะคะก็ให้การสนับสนุนมาเงินทุนที่ได้รับก็จะแบ่งจ่ายเป็นสองงวดนะคะได้รับเป็นสองงวดนะคะงวดแรกนี่ดำเนินการยังไงอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนแรกได้ห้องค่ะห้องทำน้ำพริก
อ๋อทำ
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือค่ะ
อ๋อบางอย่างมีพวก
บางอย่างค่ะ
พวกอะไรบ้างคะยกตัวอย่าง
พวกถาด
พวกค่ะ
ถาดสเตนเลสพวกหม้อกระทะพวกตลกตะหลิวนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะอ่าส่วนเงินงวดสองนี่ก็จะมาซื้อ
พวกสอง เครื่องบดค่ะ
เครื่องบดเนาะเครื่องบด
เตาแก๊สค่ะเตาแก๊สพร้อมถังค่ะ
เตาแก๊ส อ่า
แล้วก็โต๊ะสแตนเลสค่ะ แล้วก็ยัง
แล้ว
ตาช่างตาช่างยังไม่มาค่ะ
วัตถุดิบ อ๋อ อ๋อ เราในมีตาชั่งด้วยเนาะเพราะว่า
ค่ะ ตาช่างอันนี้มันเก่าแล้วค่ะ
มันมันต้องชั่งตวง อ๋อชั่งตวงเพราะว่า
ช่างเก่า
เราเราต้องชั่งแบ่งมีขายย่อยด้วย เป็นเป็นกิโลก็ขายเป็นกระปุกก็ขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในเงินงวดสองก็จะเหลือพวกภาชนะที่
พวกหอมกระเทียมค่ะ
บรรจุ วัตถุดิบที่ใช้เนาะเป็นเป็นที่ใช้ใช้แล้วหมดไปพวกพวกหอมกระเทียมปลาร้า
ค่ะ พริกค่ะ
ข่าตะไคร้ค่ะ
ค่ะ
มะขามเปียกเนาะเครื่องปรุงต่างๆนะคะผลลัพธ์ของอาชีพเนี่ยสินค้าที่เราผลิตเนี่ยค่ะสามารถเก็บได้นานไหม
เหี่ยเครื่องปรุงค่ะ
หรืออายุที่เราสามารถเก็บไว้หรือเก็บรักษายังไงถ้าคนซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเข้าตู้เย็นได้สองเดือนค่ะเพราะว่าเครื่องมันสุกหมดค่ะ
สุกหมดเนาะ
มันไม่ขึ้นราค่ะ
อ๋อ
เอาไปต่างประเทศก็ไม่เสียค่ะ
ค่ะ อ๋อญี่ปุ่นก็ไป
ญี่ปุ่นก็ไป
สวีเดน
สวีเดนก็ไปค่ะ
อ๋อ อันนี้ติดตามเพจของน้ำพริกน้องนารา
น้ำพริกน้องนาราค่ะ
ค่ะการที่เราได้โครงการมาแล้วก็ได้ทำอาชีพร่วมกันนี่ส่งผลยังไงกับครอบครัวกับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นรายได้ดีขึ้น
อ๋อค่ะสุขภาพของคุณลุงคุณป้าล่ะคะดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ในการเข้าร่วมโครงการทำไมถึงทำให้สุขภาพเราดีด้วยเป็นเพราะอะไรคะ
มันมีหน้าที่ ตอนเช้า อาทิตย์ก็ต้องไปตลาดซื้อของอุปกรณ์มาให้เตรียมของ
อ่า อ่า
มาถึงก็ทำกันช่วยแกะหอมแกะกระเทียมค่ะ
อ่า
พวกข่าตะไคร้นี่มาเตรียมอุปกรณ์ไว้ล้างให้สะเด็ดน้ำแล้ว เก็บไว้ด้วยมันสะเด็ดน้ำแล้วขึ้นไปทำค่ะพี่ก็ปั่นทุกวันครัว
อืม ก็เป็น
คั่วใหม่ทุกวัน
ก็เป็นการออกกำลังกายเป็นการมีกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะในนามของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวรรณาลัยจังหวัดอุบลราชธานีและก็คุณลุงสมพิศคุณป้าอุบลรัตน์พรจันทร์นะคะก็ขอขอบพระคุณบริษัท ครูเกอร์ เวนทิเลชั่น อินดัสทรีเอเชียจำกัดเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้ ทุนสนับสนุนการทำอาชีพน้ำพริกนาราวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ